SUV ไฟฟ้าหน้าหล่อย่อส่วนมาจากรุ่นพี่เต็มๆ ห้องโดยสารกว้างขวางอเนกประสงค์จัดเต็ม ออปชั่นจัดแน่นแบบคันนี้ราคาสุดคุ้มเริ่มต้นแค่ล้านนิดๆ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมออฟกับพิสุทธิ์นะครับเราอยู่กันนี่เลยหนึ่งในรถ SUV ไฟฟ้า 100% ที่ใครหลายคนเนี่ยสนใจนะฮะและต้องบอกว่าเป็นคันเนี่ยที่น่าสนใจมากๆ ด้วยราคาค่าตัวของเขานะฮะกับ The Kia EV5 รุ่น Air ราคาเขาเพียง 1,399,000 บาท แต่ได้รถเนี่ยครบจบคุ้มในคันเดียวเลย ทั้งความอเนกประสงค์และดีไซน์ตัวรถเนี่ยที่หล่อๆแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสรุปครับ 5 เรื่องสุดคุ้มของเจ้าคันนี้เนี่ยว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เอาให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพกันไปเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยอยากจะเล่าทุกคนฟังกันก่อนว่ารถเกียที่ขายในไทยปัจจุบันนี้มาจากเกียเซลส์ประเทศไทยนะครับเขามาจากบริษัทแม่ที่เกาหลีใต้เนี่ยมาทำการตลาดด้วยตัวเองเลยโดยชูนะครับภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่ยกระดับให้ดียิ่งขึ้น
ทางเกียได้เปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นแรกที่ขายในไทยกับ The Kia EV5 เขาบอกว่าเป็นรถ SUV อเนกประสงค์พลังงานไฟฟ้าอัจฉริยะเต็มรูปแบบเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนขับขี่รุ่นใหม่ ที่นำเสนอคุณสมบัติของรถยนต์ SUV ขนาดกลางอย่างแท้จริงไว้ได้อย่างครบถ้วน The Kia EV5 ที่ขายในไทยมีทั้งหมด 4 รุ่นย่อย ได้แก่ รุ่น Light Air Earth Long Range และ Earth Exclusive All Wheel Drive โดยมีราคาเริ่มต้นที่ 1,299,000 บาท The Kia EV5 Air ที่เป็นรุ่นย่อยที่น่าสนใจ และเป็นรุ่นย่อยที่เรานำมารีวิวในคลิปนี้ มีราคาคุ้มค่าที่ 1,399,000 บาทนะครับ และ The Kia EV5 Air ยังมาพร้อมกับข้อเสนอพิเศษ Motor Expo ที่มอบสิทธิประโยชน์สูงสุดถึง 200,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเพียง 15,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้น
เรื่องที่ 1 ดีไซน์ภายนอกดูพรีเมียมหล่อจัดเท่จริงนะครับ ต้องบอกว่าระหว่างที่เราขับมาที่เนี่ยเวลาคนเห็นปุ๊บเฮ้ยมันดูโดดเด่นสะดุดตาจริงนะหันมามองเฮ้ยนี่มันคือรถอะไรนะครับต้องบอกว่าการดีไซน์เขาเนี่ยถ่ายทอดมาจากรุ่นพี่ที่เป็นรถ SUV ไฟฟ้าเหมือนกันอย่าง ev9 นะฮะและดีไซน์ของตัวเขาเนี่ยแม้ว่าจะย่อส่วนมาจากรุ่นพี่ แต่ต้องบอกว่าเฮ้ยเป็น SUV ขนาดกลางที่คงความเป็น SUV เนี่ยการออกแบบไว้ได้อย่างแท้จริงดูดิครับดีไซน์เห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่านี่คือรถ SUV เอกลักษณ์การดีไซน์ของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบ Opposite United คือการนำสิ่งที่ตรงกันข้ามเนี่ยสิ่งที่แตกต่างมารวมเอาไว้เนี่ยได้อย่างลงตัวในคันเดียวกันดูนะครับกระจังหน้าเนี่ยสไตล์ Tiger Face เห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่านี่คือรถเกียแน่นอนนะครับมองลงไปด้านล่างเห็นป่ะช่องระบายอากาศฮะและเขามีการเล่นลวดลายเห็นป่ะเฮ้ยมันดูตัดแล้วมันแตกต่างแต่มันลงตัวเนี่ยตัดกับแถบสีเงินแบบนี้ดูสวยดีนะครับและถ้าเป็นรุ่น Air เนี่ยพลาสติกตรงนี้มันจะไม่ได้เป็นแบบเงานะเหมือนรุ่นบนๆแต่ส่วนตัวผมมองว่าแบบนี้แหละดูแลรักษาง่ายดีนะไม่ต้องไปกังวลอะไรเยอะและเห็นป่ะเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยให้มาครบกะระยะได้ง่ายรอบคันเลยนะแล้วลองดูที่ไฟครับไฟหน้าเป็นแบบ LED Multi Reflection และไฟท้ายเองเนี่ยออกแบบเขาเรียกว่าแบบ Star Map คือจำลองการเรียงตัวของหมู่ดาวฮะเวลาขับตอนกลางคืนเนี่ย แสงสวยแล้วก็เห็นชัดดีมากเลยนะครับมาแบบนี้แล้วลองมาดูฮะนี่ล้อเขาครับเป็นล้อปัดเงา two-tone มีฝาครอบเกียร์ตรงนี้เห็นป่ะเหมือนลายเรขาคณิตเนี่ยเอามารวมกันไว้ได้ยังไงคุณออกแบบเขาเก่งดีนะได้ยางขนาด 225/60 R18 เพียงพอแล้วเน้นความนุ่มนวลความสบายในการโดยสารนะฮะแล้วก็เวลาเปลี่ยนยางเนี่ยดูรักษาง่ายราคาไม่แพงด้วยไล่มาที่เส้นสายด้านข้างนี่เสาด้านหน้าสีดำเป็นเอกลักษณ์ของเกียร์นะฮะกระจกมองข้างเนี้ยเฮ้ยมันมีดีไซน์อ่ะเป็นเฉพาะตัวของเขามาพร้อมกับไฟเลี้ยวและลองดูฮะใช้ด้านล่างของตัวรถเห็นไหมตกแต่งด้วยแถบสีเงินเป็นลวดลายแบบนี้เหมือนเนี่ยข้างล่างกันชนหน้าเลยเฮ้ย โอเคโอเคอยู่นะจนกระทั่งมาที่เส้นสายด้านหลังเห็นไหมลวดลายแบบเดียวกันครับและตัดแถบสีดำตรงนี้เพื่อให้หลังคาเนี่ยดูลอยตัวและก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้านท้ายเองก็สวยไม่แพ้กันนะครับนี่ไฟท้ายอย่างที่ผมบอกไปนะตัดเนี่ยแถบแนวนอนแบบนี้นี่แล้วมีกล้องมองหลังด้วยกล้องมองรอบคันเนี่ยพร้อมกราฟิกแสดงผลเนี่ยบนหน้าจอให้กะระยะขับได้ง่ายเนี่ยเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาให้ครบตัดกับนี่แถบเนี่ยการตกแต่งด้านล่างเนี่ยเหมือนกันนะครับและต้องบอกว่าประตูเขาในด้านหลังเนี่ยเปิดปิดด้วยไฟฟ้าด้วยมาพร้อมกับฟังก์ชัน Smart Tailgate เราพกกุญแจไว้ติดตัวแล้วเดินเข้าไปใกล้ๆครับแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะร้องประมาณสัก 5 วินาทีแล้วมันก็จะเปิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติอันนี้ดีมากๆเวลายกของเนี่ยเพิ่มความประสงค์นะตามสไตล์รถ SUV วางของได้ง่ายๆเลยนะบางทีไม่มีมือไงเนี้ยจะกดยังไงมันกดไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับและด้านหลังเนี่ยการออกแบบเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยใบปัดน้ำฝนหลังมีมาให้นะแต่มันซ่อนอยู่ด้านบนนี้ทุกคนมันสามารถกดลงมาเพื่อปัดตรงนี้ได้และอันนี้คือไฟเบรกดวงที่3นะครับ เรื่องที่ 2 ความอเนกประสงค์ภายในห้องโดยสารนั่งก็สบายคนเยอะก็หายห่วงนะครับกับคันนี้เลย The Kia EV5 อ่ะเราเปิดให้ดูกันไปเลยฮะอย่างที่เราบอกคันนี้เปิดปิดด้วยไฟฟ้าแล้วเปิดปุ๊บสิ่งที่ทุกคนจะสังเกตได้ โอ้ยบานฝาท้าย มันกว้างมากคือเขาออกแบบมาต้องการให้มันเปิดออกมาได้อเนกประสงค์จริงๆตามสไตล์รถ SUV แต๊ๆนะฮะและต้องบอกว่าด้านหลังเนี่ยมีช่องที่เก็บของเนี่ยเยอะไปหมดและสามารถ customize เนี่ยปรับระดับที่เกี่ยวต่างๆด้านหลังตัวรถเนี่ยได้ด้วยตัวเองออกแบบรถเนี่ยเป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนใครก็สามารถทำได้ตามสไตล์คุณว่าคุณอยากจัดเต็มของยังไงว่าไปแล้วเนี่ยมีที่ซ่อนของคุณภรรยาเนี่ยเยอะนะทุกคนด้านล่างเนี่ยนี่ก็มีถาดวางของนะและเป็นถาดพลาสติกมาให้อย่างดีและด้านหลังเนี่ยสามารถวางกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้ถึง4ใบเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้แบบ 60-40 พับลงไปได้ราบเลยนะครับอย่างตอนนี้เองเนี่ยเราวางกระเป๋าเดินทางขนาด18นิ้วเนี่ยวางให้เห็น โอ้ยวางได้หลายใบเหลือๆจะวางแนวนอนแนวนี้ ก็ได้จะวางแนวนอนแนวนี้ ก็สบายๆนะฮะอีกหนึ่งทีเด็ดเนี่ยของรถคันนี้เลย คือมันสามารถทำตัวเป็น power bank จ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ อย่างเวลาที่เรามาแคมปิ้งแบบนี้นะ ต่อไฟต่อเตาต่อนู่นต่อนี่ อย่างแรกเลยเราสามารถต่ออุปกรณ์ได้นะครับที่ช่องชาร์จ มันก็จะต่อออกมากลายเป็นปลั๊กแล้วก็เสียบพ่วงอีกทีนึง หรือทีเด็ดคือนี่เลย มันมีช่อง AC ตรงนี้ครับ เราสามารถเอาปลั๊กเนี่ยเสียบเข้าไปจากตัวรถได้เลย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม อันนี้แหละฮะสะดวกสบายสุดๆ นี่ครับเราลองพิสูจน์ได้เห็นว่าเบาะหลังเนี่ยมันพับได้ราบแค่ไหนเอ้ยมันเรียบจริงๆนะทุกคน สามารถนอนเนี่ยมาแคมปิ้งได้ชิลๆเลยแม่ถ้ามีคนรู้ใจอยู่ข้างๆด้วยนะก็คงจะดีนะครับ ส่วนพื้นที่นั่งภายในนะครับก็ต้องบอกว่ากว้างขวางไม่เบาเลยนะ เบาะด้านหน้าเขาบอกว่าเป็นแบบ bench seat รองรับสรีระของคนนั่งที่หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนสรีระแบบไหนคันนี้เขารองรับหมดเพราะดูดิตัวเบาะเนี่ยมันกว้างมากนะ มันลงมาถึงตรงกลางแบบนี้เลย และที่วางแขนเนี่ยมันสามารถพับเนี่ยยกขึ้นได้แบบนี้ถึง 115 องศา เอ้ยไปปุ๊บเนี่ยก็สวีทกับข้างๆได้สบายๆนะจับมือกันแบบนี้ได้โอเคเลย แต่ต้องขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับทุกคน เบาะเนี่ยคนขับปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง สามารถปรับกระดกแบบนี้ได้ด้วย และมีดันหลังครับ lumbar stretch เนี่ยสามารถปรับให้เข้ากับสรีระของคนขับท่าของแต่ละคนเนี่ยได้เลย ประกอบกับพวงมาลัยตรงนี้สามารถปรับระดับได้ด้วยนะเนี่ยปรับตรงไหนตรงนี้นะปรับได้ถึงเนี่ย1 2 3 4นี่มันปรับแบบนี้ได้นะครับ เข็มขัดนิรภัยก็ปรับระดับได้ อยากได้แบบไหนให้เข้ากับคนขับตัวเราเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกว่าพื้นที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็กว้างขวางสบายไม่เบา เดี๋ยวเราเนี่ยไปถามคนในบ้านผมดีกว่า ว่าเขานั่งแล้วเขารู้สึกยังไงกันนะครับ โอ้ย ไอ้ตามันลองนั่งอีกแล้วไอ้นี่เอ้ย เนี่ยได้ค่าตัวบ้างไหมเนี่ย เอ้ยหลานเอ้ยมันก้าวขึ้นลงง่ายอยู่นะมือจับเนี่ยก็มีมาให้นะแถมตัวเบาะเนี่ยเอ้ยมันปรับเอนได้นะเดี๋ยวตาปรับให้ดู นี่ปรับไปอย่างนี้ โอ้ตานั่งท่านี้นั่งไม่ได้นะหลานเอ้ยปรับเอนไปได้สุดแค่ไหนเนี่ยโอ้โห ปรับเอนได้เยอะมากๆแถมยังมีพนักพิงศีรษะ3ตำแหน่งนี่ครบ ที่วางแขนตรงกลางก็มีวางแขนได้อย่างนี้ร้อนก็ไม่ต้องกลัวแอร์หลังตรงเสาก็มีแถมเท้าเนี่ยยังสอดเข้าไปใต้เบาะหน้าได้ด้วยพื้นหลังเนี่ยก็เรียบนะลูกเอ้ยขนาดไอ้คนขับไอ้ตาออฟเนี่ยมันสูง180นะตายังนั่งได้อย่างนี้เลย ก็นั่นแหละฮะว่าตามคุณตาผมเลยสงสัยเนี่ยต้องให้ค่าตัวสักหน่อยแล้วนะครับผมและอีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของที่เก็บของกระจุกกระจิกกุ๊กกิ๊กรอบคันนี้ก็ให้มาแน่นๆนะฮะแผงประตู4บานวางขวดน้ำไซส์แบบ 150 cc นะไม่ใช่ไซส์เล็กปกตินะครับวางได้ทุกจุด ตรงนี้เองก็มีที่วางแก้วนะฮะ2อันเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นะครับนอกจากนี้คอนโซลหน้าเห็นป่ะข้างล่างก็มีชั้นหนึ่งข้างบนตรงนี้ก็มีอีกชั้นหนึ่งพร้อมแบบที่วางมือถือนะครับหรือจะเป็นเก๊ะตรงนี้ก็มีนี่ที่เก็บของนี่กว้างๆแบบนี้เนี่ยให้มาด้วยนะครับนอกจากนี้เขายังมี detail เล็กๆน้อยๆนะอย่างเช่นนี้ที่ห้อยถุงแกงห้อยของฮะห้อยได้3กิโลหรือจะมีหมุดครับตรงประตูหลังเนี่ยก็สามารถห้อยของห้อยอะไรแบบนี้ได้ด้วยและยังมีที่เก็บของลับอีกหนึ่งอันฮะตรงด้านหลังสามารถเลื่อนเก๊ะตรงกลางเนี่ยออกไปได้เก๊ะเนี่ยใหญ่ใช้ได้เลยนะครับวางของได้อีกเพียบและสำหรับใครครับคุณผู้หญิงสายแต่งหน้านะครับไม่ต้องห่วงเลยคันนี้เองเนี่ยนี่กระจกพร้อมไฟ LED โทนสีแบบนี้แต่งแล้วหน้าไม่ลอยไม่เพี้ยนด้วยนะครับทุกคน ใต้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็ยังมีที่เก็บของแบบนี้เลยทุกคนและฝากระโปรงเนี่ยเขามีโช้คให้มาด้วยนะครับ
I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you.
เรื่องที่ 3 ความล้ำภายในห้องโดยสารนะครับลองดูโอ้โหจอเนี่ยยาวๆแบบนี้เลยเขามีชื่อเรียกว่า Panoramic Wide Display มันเป็นจอ 3 จอเนี่ยเรียงต่อกันแบบนี้นะขนาดรวมกันเนี่ยถึง 29.5 นิ้วเริ่มจากจอมาตรวัดตรงนี้ขนาด 12.3 นิ้วแสดงผลได้หลากหลายแจ้งการเตือนพวกเซ็นเซอร์กันกัดระยะโชว์ตรงนี้ได้ด้วยและเวลาเปิดไฟเลี้ยวขวาฮะนี่มันโชว์กล้องตรงนี้บนหน้าปัดตรงนี้ได้ด้วย ออกแบบไม่ธรรมดาเลยส่วนจอนี้ฮะเป็นจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วเหมือนกันรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะฮะแล้วช่องชาร์จคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยให้มาอัดแน่นเต็มๆนะเริ่มจากนี่ช่องชาร์จไร้สายครับก็ทำงานคู่กับ Apple CarPlay ได้เลยไม่จำเป็นต้องต่อสายให้ยุ่งยากนะรวมถึง USB คันนี้ให้มาเป็นแบบ Type C รอบคันนี่ข้างหน้ามี2ช่องนะครับและตรงนี้มี Power Outlet ด้วยซ่อนไว้อยู่ซ่อนไว้เนียนมากทุกคนนอกจากนี้ด้านหลังเนี่ยก็ยังมีครับ USB Type C อีก 2 ช่องอยู่ด้านหลังเบาะดีไซน์มาได้เก๋ไก๋ very good นะฮะสามารถเอามือถือเนี่ยสอดไปที่วางของในเบาะหลังได้ด้วยและต้องบอกว่าชาร์จเร็วเนี่ยใช้ได้อยู่นอกจากนี้ครับการออกแบบเขาเนี่ยแม้ว่าจะมีจอยาวๆใหญ่ๆแบบนี้แต่เขายังคง user experience ให้สามารถใช้งานได้ดีเยี่ยมอยู่นะอย่างตรงนี้นี่มีจอที่ 3 ครับเป็นจอระบบปรับอากาศเป็นแบบสัมผัสด้วยให้แสดงข้อมูลได้ตลอดเวลาไงเพราะบางทีเราอยากดูข้อมูลแอร์แล้วมันจำเป็นต้องกดเมนูเนี่ยเข้าไปที่หน้าจอก็สามารถทำได้เป็นมิตรกับผู้ใช้งานดูดิลมเป่าเท้าลมเป่าหัวปรับอะไรอย่างเงี้ยสามารถปรับได้ทั้งหมดนะกดได้ด้วยเพื่อไปที่เมนูลัดการปรับแอร์ที่จอตรงนี้หรือปุ่มควบคุมครับอันนี้ยังให้มาแบบครบปุ่มตัวนี้แบบสัมผัสนี่อยากกลับปุ่ม home กดตรงนี้ได้อยากไป setup กดตรงนี้ได้เลย ตั้งปุ่ม Favorite ได้ด้วยว่าอยากให้มันเนี่ยเข้าไปที่เมนูไหน เราก็สามารถปรับตั้งได้ และตรงนี้ครับเป็นปุ่มสวิตช์จริงๆนะยังให้มาอยู่ ปุ่มเนี่ยเพิ่มลดเสียง ปุ่ม mute กดตรงนี้ได้เลย และตรงนี้เนี่ยนี่ปรับแอร์เป็นแบบ 2 โซนแยกซ้ายขวาเนี่ยสวิตช์แอร์ให้มาสวิตช์พัดลมให้มา อันนี้ดีงามมากๆที่ยังเก็บเอาไว้ให้อยู่ ตรงนี้ดูดิ ปุ่มกล้องมองรอบคันยังให้มาครบ ปุ่มเบรกมือไฟฟ้านะฮะอยู่ตรงนี้ที่เปิดช่องชาร์จเปิดฝาท้ายเนี่ยให้มาครบๆเลย ทีเด็ดอยากให้ดูปุ่มตรงนี้ฮะนี่ เกียร์กับปุ่มสตาร์ทเขามาเป็นก้านอยู่ตรงนี้นะครับผมบางคนเนี่ยไปแซวเป็นบ้องเลย มันก็ใหญ่เนี่ยมองเห็นง่ายและใช้งานได้ดีนะวิธีการใช้งานง่ายๆ เราขึ้นรถมาแล้วคันนี้เองเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเขายังให้เราเนี่ยกดปุ่มสตาร์ทอยู่ เราต้องกดปุ่มตรงนี้ฮะ EV 1 ครั้งพอกดปุ๊บเราอยากเข้าเกียร์ใช่ป่ะเหยียบเบรกเราบิดไปข้างหน้าเป็นเกียร์ D แล้ว เราบิดมาอีกทีนึงตรงกลางเป็นเกียร์ N บิดลงมา1แก๊ก เป็นเกียร์ R เห็นป่ะคือมันจะมีแก๊กกลางใช่ไหมแล้วขึ้นไปเนี่ยอีกทีนึงนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเข้าเกียร์ N เนี่ยอย่างเงี้ยนะมันเหมือนเป็นเนี่ยแก๊กแก๊กอย่างเงี้ยเข้าเกียร์ D ลงมาเป็นเกียร์ R เกียร์ P ก็กดปุ่มที่หัวเกียร์เป็นอันเรียบร้อยตอนลงรถครับก็กดปุ่มดับเครื่องแล้วก็ล็อกรถเป็นอันจบเอ้ยไม่ธรรมดาเลยนอกจากนี้ครับเขายังเพิ่มนี่ความโปร่งในห้องโดยสารอย่างที่ทุกคนเห็นครับ panoramic sunroof เปิดได้ตรงนี้แล้วเปิดได้กว้างมากเวลามานอนแคมป์ฮะโอ้นอนดูดาวกับคนรู้ใจเนี่ยฟินสุดๆเด็กๆก็น่าจะชอบและไม่ต้องกลัวร้อนเพราะว่าเขามีม่านเปิดปิดด้วยไฟฟ้าและบอกว่าม่านปิดโคตรไวทุกคนเนี่ย กดเมื่อกี้เนี่ยเวิร์บโอ้โหกับแข่งโอลิมปิกฮะ ปิดแล้วโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับ อัตราเร่ง0 ถึง 100พร้อม ไป โอ้ย ไหลมาเรื่อยๆค่อยๆมา เฮ้ยเฮ้ย โอ้ อัตราเร่งนะครับของเจ้าคันนี้เนี่ย0ถึง 100เนี่ยทำไม่ได้ที่ 8.44 วินาทีเฮ้ยคุณผู้ชมมีเซอร์ไพรส์นะฮะเพราะว่าดีกว่าสเปคที่เขาบอกว่าอีกสเปคเขาบอกว่าอยู่ที่ 8.5 วิอันนี้เราทดสอบในโหมดสปอร์ตนะฮะส่วนอัตราเร่งแซง 80 120 คันนี้ครับอยู่ที่ 5.32 วินาทีเอ้ยอัตราเร่งแบบนี้เอาจริงๆเนี่ยมาเป็นขุมพลังมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้านะ217 แรงม้าแรงบิด 310 นิวตันเมตรแต่ขับได้เหลือๆเลยจะขับในเมืองก็สบายขับต่างจังหวัดก็คล่องตัวหายห่วงเร่งแซงได้กำลังเนี่ยเหลือๆเพียงพอแล้วนะฮะรวมถึงโหมดการขับขี่คันนี้มีให้เลือกถึง 4 โหมด มีโหมด Eco Normal Sport แล้วก็มีโหมด Snow นะการตอบสนองของคันเร่งเนี้ยมันก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละโหมดใครเนี่ยต้องการความแบบสบายชิลๆไม่อยากให้ตัวรถเนี่ยมันแบบพุ่งแบบมากจนเกินไปก็เลือกโหมด Eco อันนี้ขับแบบชิลๆสบายๆเลยไม่ต้องปรับตัวเยอะต่อให้คุณขึ้นมาขับรถไฟฟ้าเป็นครั้งแรกก็ตามนะแต่ถ้าใครเนี่ยชอบโอ้โหอัตราเร่งฮะกดคันเร่งแล้วเนี่ยอัตราเร่งตอบสนองเป็นมาก็เลือกโหมดสปอร์ตจัดไปเลยทุกคนอันนี้เขาเซตมาให้เนี่ยเราเลือกใช้ได้ ตามความต้องการเนี่ยของคนขับแต่ละคนนะฮะรวมถึงเนี่ยมีโหมด snow ด้วย แต่ละคนเนี่ยจะคิดว่าเอ้ยโหมด snow ให้มาทำไม ที่ไทยเนี่ยต้องรอหิมะตกก่อนถึงจะได้ใช้ไหม ไม่จำเป็นนะฮะ จริงๆโหมด snow เนี่ยเขาไปใช้เนี่ยบนพื้นผิวลื่น บนถนนลื่น หมายความว่าพอเราขับไปบนถนนลื่นแล้วเราเลือกโหมด snow ใช่ป่ะ เวลาเราถอนแป้นคันเร่งฮะตัวรถจะไม่ตัดกำลังทันที มันจะยังคงเนี่ยส่งแรงบิดค้างแรงบิดเอาไว้ลงล้ออยู่ เพื่อไม่ให้ตัวรถเสียอาการ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราขับมาลื่นๆฮะแล้วเหมือนแบบเราหยุดเดินอ่ะพอเราเดินมาบนถนนพื้นน้ำแข็งหรือพื้นลื่นๆแล้วหยุดเดินรถมันจะสไลด์ไปได้มันอาจจะมีอาการแบบนั้น อันเนี้ยเขาก็คิดมาให้ละมีโหมดเนี่ยในการขับขี่ให้เลือกมานะครับตามต้องการแต่ละคนเลยนะไม่ว่าคุณจะชอบแบบไหนคันนี้เขามีมาให้เลือกหมด ส่วนเรื่องพวงมาลัยอันนี้ที่เราเห็นดูดิฮะเฮ้ยวงมันโอเคนะ อันนี้เป็นสไตล์ของเกียเลย มันจะมีช่องตรงนี้เอาไว้ให้เราจับแบบ จับมุมไหนก็ได้อะเหมือนเขาคิดมาแล้วว่าอาจจะมีความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันทรงแบบนี้อยากจับแบบไหนก็จับได้เลยนะเผื่อบางคนชอบจับอย่างนี้จับอย่างนี้จับอย่างนี้ จับแบบไหนก็ให้มาครบๆนะรวมถึงในเนื้อหนังหุ้มมาโอเคนะแม้ว่าอันนี้จะเป็นรุ่นแอร์ก็ตามเนี่ยแต่ให้มาเฮ้ยโอเคเลย และปุ่มบังคับควบคุมเนี่ยอันนี้เป็นจุดเด่นของเกียเขานะฮะเขายังให้มาเนี่ยครบไปหมด Drive Mode เลือกตรงนี้ แถมด้านหลังเนี่ยก็มีปุ่มปรับระบบ Regen ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะอธิบายให้ฟังนะ น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยมันจะแปรผันตามโหมดการขับขี่เหมือนกัน หมายความว่าถ้าเราเลือกโหมด Eco ฮะพวงมาลัยก็จะเบาๆ สบายๆ Feeling ก็แบบจะไปเรื่อยๆ เป็นแบบนั้นนะครับเหมาะกับเวลาคนที่แบบขับในเมือง คุณผู้หญิงขับ city car แล้วมาขับคันนี้เอ้ยคุณแม่บ้านก็ขับได้นะไม่ต้องกังวลเลยว่าการขับรถคันนี้รถ SUV ไฟฟ้าแบบนี้จะเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าใครเนี่ยชอบน้ำหนักพวงมาลัยเยอะหน่อยเลือกไปที่โหมดสปอร์ตครับมันก็จะมีน้ำหนักเพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยตามโหมดการขับขี่ อย่างตอนนี้เองเนี่ยเราเลือกโหมด Eco นะพวงมาลัยก็จะเป็นประมาณแบบนี้ อันนี้ขับเบาๆให้เห็นนะ ข้างหลังไม่มีรถนะครับ แต่ถ้าเลือกโหมดสปอร์ต เห็นไหม มันก็จะตึงขึ้นมาเนี่ยระดับหนึ่งทำให้เราขับทางไกลเนี่ยมันก็จะเหมาะกับคนที่แบบ ชอบการขับขี่สไตล์ performance มากยิ่งขึ้นนะฮะ อันนี้คือเป็นพวงมาลัยของเขาถัดมาที่เมื่อกี้เราติดไว้คือเรื่องของเบรก คันนี้เองเนี่ยเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะฮะ มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ มีออโต้โฮให้มาครบ ขับในเมืองเนี่ยรถจอดเอง แตะคันเร่งเบาๆ รถออกตัวต่อเนี่ย อันเนี้ยโอ้โห สบายๆนะ ให้มาเนี่ยครบๆ รวมถึงนี่ด้วยระบบ regenerative braking นะฮะ คันนี้เองเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบนะ มันเลือกได้ตั้งแต่แบบศูนย์แบบศูนย์คือมันไม่หน่วงเลยเหมือนรถปกติถอนเท้าออกจากคันเร่ง รถจะไหลๆเนี่ยไปได้เรื่อยๆ อันนี้เหมาะมากๆสำหรับใครเนี่ยที่รู้สึกว่าอยากขับรถเนี่ยที่มี feeling เนี่ยใกล้เคียงรถน้ำมันไม่อยากต้องปรับตัวเยอะ ก็เลือกไปเป็นเลเวล0แต่ถ้าใครเนี่ยชอบให้รถเนี่ยเวลาถอนเท้าออกจากคันเร่งมันหน่วงๆนิดๆตามสไตล์รถไฟฟ้านะฮะเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันปั่นไฟเก็บเข้าไปในแบตเตอรี่ และแทบไม่ต้องใช้ผ้าเบรก อันนี้ก็เลือกมาให้ฮะมีให้เลือกถึงอีก 4 โหมด คือเลเวล1 2 3 รวมถึง iPedal Max มันก็คล้ายๆกับ One Pedal นั่นแหละที่อยู่ในรถคันอื่นนะเราสามารถใช้แป้นเบรกแป้นเดียวเนี่ยควบคุมรถได้จนถึงจุดหยุดนิ่ง ต่อให้เราเนี่ยเลือกโหมดไหลๆฮะแล้วเราแตะแป้นเบรกลงไปเฮ้ย feeling เป็นธรรมชาติดีนะดูดิ เราเบรกได้เนี่ยจนตัวรถหยุดนิ่งในนิ่มนวลเนี่ยออโต้โฮทำงานแล้วพอเรากดแป้นเบรกไปจนสุดรถหยุดนิ่งแล้วออโต้โฮที่จอขึ้นแล้วปุ๊บเราเอาเท้าเนี่ยออกจากแป้นเบรกได้เลย อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เขาเนี่ยให้มากับรถคันนี้ด้วยนะแป้นเบรกไม่ต้องปรับตัวเยอะแต่ต้องบอกทุกคนนะว่าแป้นเบรกเนี่ยมันจะอยู่สูงจากแป้นคันเร่งนิดนึงเพราะการออกแบบของคันนี้เขาอยากให้คนขับเนี่ยรู้ไงว่าตอนนี้กำลังจะเหยียบอะไรอยู่ที่มันมีความชัดเจนไม่อย่างนั้นเนี่ยตอนเราขยับเท้าแล้วเนี่ยเฮ้ยบางคนเนี่ยเข้าใจผิดจริงๆนะทุกคนส่วนช่วงล่างนะครับของเจ้า SUV คันนี้เองเนี่ยเป็นแบบอิสระทั้ง4ล้อเลยนะด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link คันนี้เองเนี่ยจะเน้นความสบายนะในการโดยสารไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะพ่อบ้านแม่บ้านขับรถมีเด็กมีผู้ใหญ่นั่งข้างหลังนะไม่ว่าจะขับในเมืองเฮ้ยมันเก็บรอยต่อเนี่ยสบายสบายกริบเลยผ่านไปได้นะเจอหลุมเจอบ่อเนี่ยไม่ต้องกังวลส่วนขับทางไกลมาต่างจังหวัดแบบนี้นะครับยิ่งโอเคเลยนะคนนั่งหลังอะโอเคนะหลับได้ชิลๆนะอันนี้คือสไตล์ของเขาเพียงพอต่อการใช้งานเลยอันนี้อยากให้ทุกคนมาลองด้วยตัวคุณเองนะเพราะคำว่าสบายของแต่ละคนเนี่ยมันมีนิยามที่ไม่เหมือนกันอยากให้มาสัมผัสและตัดสินใจด้วยตัวเองดีกว่านะครับ หลังจากที่เราลองขับกันไปแล้วอยากพูดถึงเรื่องนี้ทุกคนได้รู้กันครับคือเรื่องของแบตเตอรี่และการชาร์จไฟเฮ้ยช่องชาร์จก็แทบไม่หยอกเลยนะอยู่ทางด้านหน้าขวาของตัวรถเป็นแบบเปิดด้วยไฟฟ้าดีไซน์ช่องก็เป็นอย่างนี้เลยนะฮะแบตคันนี้เองเป็นแบต LFP ขนาด 64.2 กิโลวัตต์อาวตามสเปคเขาบอกว่าวิ่งได้ไกลสุดเนี่ย 490 กิโลเมตรนะตามมาตรฐาน NEDC นะรองรับการชาร์จ AC นี่คือช่องนี้ครับสูงสุดอยู่ที่ 7 กิโลวัตต์ไฟ 1 เฟสนะ แล้วก็รองรับการชาร์จครับ DC Fast Charge เนี่ยสูงสุดเนี่ยถึง 102 กิโลวัตต์นะ ตามสเปคบอกว่าชาร์จแบตจาก 10 ถึง 80% ได้ในเวลา 36 นาที เฮ้ย อันนี้ 10 ถึง 80 นะ ซึ่งโดยปกติแล้วเราส่วนใหญ่จะชาร์จประมาณ 30 ถึง 80 ก็จะไวขึ้นกว่านี้อีก อันนี้ก็ถือว่าชาร์จไวใช้ได้เลยนะครับทุกคน เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 5 นะครับ คือเรื่องของความคุ้มค่าราคา เจ้าคันนี้ฮะ The Kia EV5 รุ่น Air ราคา 1,399,000 บาท แต่ได้ทุกอย่างอย่างที่ผมเล่าไปทั้งหมด ทั้งดีไซน์ของตัวรถหน้าตาแบบนี้ การตกแต่งออปชั่นภายใน ที่ถือว่าให้มาเนี่ยอัดแน่นจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับขุมพลังของเขาเนี่ยแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 64.2 กิโลวัตต์อาวเพียงพอกับการใช้งานเนี่ยอย่างวันนี้เอง ผมขับมานครนายกก็สบายๆชิลๆนะฮะเนี่ยราคาเท่านี้แต่ได้รถ SUV แท้ๆไซส์ใหญ่แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครหลายคนเลยนะครับอยากให้ไปลองสัมผัสเนี่ยพาคนที่บ้านเนี่ยไปลองขับด้วยตัวเองนะว่าเจ้าคันนี้จะเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ
ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ ADAS ก็ถือว่าจัดมาให้ครบๆกันเลย ทั้งระบบรักษาความเร็วคงที่อัตโนมัติแบบแปรผันที่ทำงานได้จนถึงจุดหยุดนิ่งเนียนๆ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง พร้อมระบบแสดงภาพมุมอับสายตาบนหน้าจออันนี้ดี ระบบแจ้งเตือนและหลีกเลี่ยงการชนขณะถอยหลัง ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในช่องจราจร ระบบป้องกันการชนด้านหน้าพร้อมตรวจจับรถยนต์คนและจักรยานพร้อม Junction Assist ระบบป้องกันการออกจากรถขณะรถวิ่งมาด้านข้าง และยังมีกล้องมองรอบทิศทางและถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งทั้งคู่หน้าด้านข้างม่านถุงลม เรียกว่าห่วงใยเรื่อง safety กันสุดๆไปเลย
และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนเนี่ยมาดู 5 เรื่องสุดคุ้มของเจ้าคันนี้เลย SUV ไฟฟ้า 100% แต่นะ The Kia EV5 รุ่น Air คันนี้ที่เขาบอกว่ามอบความคุ้มค่าทั้งดีไซน์และความอเนกประสงค์ในราคา 1,399,000 บาท ถือว่าน่าสนใจ
The Kia EV5 Air ตอนนี้มาพร้อมข้อเสนอ Motor Expo ที่พิเศษสุดๆ ที่มอบสิทธิประโยชน์สูงสุด 200,000 บาทกันนะครับ โดยสามารถเลือกรับเป็น trade-in 100,000 บาท หรือเลือกผ่อนเริ่มต้นเพียง 15,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้น และไม่ว่าจะเลือกอะไรทั้ง 2 ออปชันยังมาพร้อมการรับประกันคุณภาพตัวรถ 7 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเป็นระยะเวลา 7 ปีไม่จำกัดระยะทาง การรับประกันแบตเตอรี่รถยนต์ High Voltage 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบเป็นระยะเวลา 1 ปี ฟรีเกียร์ Home Charger 1 ชุดพร้อมติดตั้งกันไปเลย
อยากให้คุณผู้ชมกับคนที่สนใจเนี่ยไปลองขับลองสัมผัสเจ้าคันนี้นะพาคนที่บ้านพาคนที่ครอบครัวไปดูการตัดสินใจร่วมกันว่าเจ้าคันนี้เหมาะกับเราไหมไม่แน่นะอาจจะเป็นรถคันที่เราเนี่ยมองข้ามไปก็เป็นไปได้อยากให้ไปลองสัมผัสดูในคันเดียวกันนะครับและถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยวันนี้ผมอ๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย นอนแคมป์ต่อแล้วนะครับ